อ่ะโอเคเนาะ ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยตอนเนี้ยเอาจริงๆไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย มา คุกกี้แสงจันทร์ผลัดที่10เนาะ นะสมบัติเรา ก็เอาตามที่มันให้เลยเราไม่รู้จะใส่อะไรแล้วอะ ไปคือยังอัพไม่เต็มเลย candy ก็เวล3ยังไม่เต็ม คุกกี้ก็ไม่เต็มสัตว์เลี้ยงก็ไม่เต็มไม่ได้เก็บเลยนะโอเคมาผลัดสุดท้าย มาเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู นี่ทดสอบนะไม่รู้เสียงไมค์น่าจะดังพอสมควรเพราะว่าเมื่อกี้ก็ตั้งค่าในคอมแล้วให้เสียงไมค์มันดัง จะชนหรือเปล่าก่อนอันดับแรกอะ ทุกคนเหมือนยังไม่ได้ยินเสียงเพลงในเกมนะเพราะว่าต่อ Capture Card เข้าไปในมือถือต่อ Capture Card มือถือเข้าไปในคอมแล้วเสียงไมค์มันไม่ออกนะ จริงๆมันทำให้ออกได้แหละแต่เราขี้เกียจตั้งอะไรเยอะแค่นี้อุปกรณ์ก็เยอะละ สบายๆนะตัวนี้ไม่มีอะไร รออัปเดต Legend ตัวใหม่นะที่จะออกมาตอน 6 โมงเช้านะตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะ จะชนไหมเนี่ยไหนเดี๋ยวให้ดู กี่โมงตอนนี้กี่โมงตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:19นะอีกประมาณ40นาทีนะตัว Legend ตัวใหม่จะ อัปเดตละเดี๋ยวเราก็รออัปเดตไปพร้อมๆกันเลย ไม่ดิมันไม่ได้เป็นการไลฟ์สดอันนี้มันเป็นการ record เนาะ แสงจันทร์สุดท้ายดูคะแนนเพิ่งจะ140 ล้านเองอะ เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย แล้วจะชนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยไม่มั่นใจฝีมือตัวเองเหมือนกันนะ แต่มันก็ยังเดินช้าอยู่ก็พอเล่นได้นะ นี่เราให้ตัวนี้มันช่วยเคลียร์ทางให้นะเนี่ยถ้าไม่ได้มาเคลียร์ทางก็ เล่นยากอยู่พอสมควรเด้อ เฮ้ย กระตุกกระตุกกระตุก อย่าเพิ่งใครส่งข้อความอะไรมานะ รู้สึกว่าเครื่องมันกระตุกกระตุกแล้ว นั่นไงว่าแล้ว ลงหลุมไป <laughs> พอเชื่อม IG ไว้หลายเครื่องแล้วทีนี้ เครื่อง iPhone มันเด้งมาก่อนเครื่องนี้มันก็เลยเด้งย้อนหลังตามมาทีหลังนะเลยรู้ว่าต้องมีคนส่งข้อความมาแน่ๆเลยกระตุกหน่อยหนึ่ง ก็309ล้านแล้วนะถ้าเราเมื่อกี้ไม่ตกหลุมเราก็อาจจะยื้อได้นิดนึงแต่คงไม่ต้องยื้อแล้วล่ะเพราะว่าดูหลอดเกจมันดิเกจมันยังไม่ขยับไปไหนเลยมันจะตายแล้วเนี่ย334ล้านนะแบบ ไม่เต็ม candy ก็ไม่เต็มนะ คูณ2ก็ได้600เองรู้สึกว่า600นี่เป็นคะแนนดิบของคุกกี้บางตัวคุกกี้epic บางตัวเลยนะเนี่ย โอเคจบที่ 5,000 ล้านเนาะมา12 มกราคม โอเคไหนดูดิ จบนะ Legend ผลัดสุดท้ายมาดูกฎพิเศษมันก่อน คิดได้ยังไงเอา Legend ตัวนี้มาเป็นผลัดสุดท้ายคะแนนก็นิดเดียว โอเค ก็เท่านี้แหละนะ มาให้ดูเฉยๆ ไม่มีอะไรนะทุกคน ฝันดีครับ ฝันดีครับ